บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่วิดีโอคลิปพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนายมุตตะกีนเจและในนามของหัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์อัซซาบิกูนนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงณตอนนี้เนี่ยนะฮะเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ วันนะครับทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยคือได้ร่วมรณรงค์นะฮะโปรโมทการบริจาคเคสของพี่น้องท่านหนึ่งนะฮะ ที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับณตอนนี้นะฮะมีพี่น้องได้ทำการบริจาคเพื่อช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านนะฮะของนายไซดีนะครับณหมู่บ้านตออำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะฮะเป็นเงินณปัจจุบันที่คลิปกำลังจะออกเนี่ยเป็นเงิน นะฮะดังที่ปรากฏใน ในวิดีโอนี้นะครับซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์นะครับทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เป็นมือบนมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับแต่เรานะฮะจะจะรออีกสักพักหนึ่งนะฮะเพื่อว่าให้ยอดการบริจาคนั้นนิ่งลงนะครับแล้วก็เราก็จะได้ทำการโอนไปยังนะฮะผู้ที่ดูแลในเคสนี้ต่อไปนะครับหรือว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะการการดำเนินการกิจการใดๆก็ทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์ก็จะชี้แจงมายังท่านผ่านเพจของฝ่ายสังคมสงเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กิจกรรมหลังจากนี้ต่อไปนั่นคือว่าหลังจากที่ทางเราเนี่ยคือได้รวบรวมงบประมาณในการจัดซ่อมบ้านแล้วเนี่ยฮะเราก็จะมอบไปยังตัวแทนเครือข่ายนะฮะและหลังจากนั้นก็คือเราก็จะทำสัญญานะฮะระหว่างผู้ที่ร้องขอ นะฮะผ่านเรานะครับกับเราฝ่ายสังคมสงเคราะห์ผ่านตัวแทนเครือข่ายหรือผ่านผมนะครับณที่นี่นะครับและก็หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการนะฮะซ่อมแซมบ้านเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งท่านนะฮะสามารถจะติดตามการดำเนินการของฝ่ายของเรานะฮะผ่านเพจนะฮะของเราได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงได้จะสำเร็จนะฮะในการสำเร็จลุล่วงได้ในเชิงของการรับบริจาคและจะการดำเนินการก่อสร้างจะสำเร็จแค่ไหนนั้นนะฮะก็ผมนะฮะในนามของตัวแทนฝ่ายสังคมสงเคราะห์ก็ต้องขอให้พี่น้องนะฮะช่วยกันดูอานะครับให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาและให้ทางออกที่ดีที่สุดกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะฮะผมในนามของตัวแทนฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและหวังว่าการงานของเรานะฮะจะเป็นที่พอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราหวังว่านะฮะ พวกเรานะฮะจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะไม่ว่าการช่วยเหลือนั้นจะเป็นในทางทิศใดนะฮะแต่การช่วยเหลือสำคัญเสมอและอินชาอัลลอฮ์การช่วยเหลือของเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาเราไปสู่สวรรค์ของพระองค์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์